เหรียญหมุนเวียนนะคะตราแผ่นดินปี 2500 หายากนะคะเป็นเหรียญที่หายากสุดเลยป้านาถว่านะคะเหรียญ1 บาท ค่ะเพราะว่าเขาผ่านใช้มานานนะ 2,500 ปีนี้เท่าไหร่68เนาะ ผ่านมา68 ปีค่ะทุกคนเห็นไหมถ้าเป็นอายุคนนี่ก็โอ้โหเนาะ เนี่ย ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญตราแผ่นดินเขาจะมีคล้ายๆกันอยู่นะคะทุกคนสังเกตดีๆค่ะจะมี 2505 2500 แล้วก็เสด็จนิวัตรที่คล้ายๆกันเนาะเสด็จนิวัตร ไหนเราเมื่อกี้ป้านาเห็นอยู่แป๊บๆอ่ะไม่เป็นไรไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะตราแผ่นดินเขา2500เขาจะมี5ชนิดราคานะคะมี อันนี้จะเป็นเหรียญบาทนะคะแล้วก็จะมี 1 บาทมี25 สตางค์50 สตางค์5 สตางค์10 สตางค์ค่ะ เหรียญสตางค์นะคะรับซื้อเหรียญละ1 บาท สตางค์ก็จะมี5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์และ50 สตางค์รับซื้อเหรียญละ1 บาทแต่ส่วนเหรียญ1 บาทนะคะ2500 2500นะคะเหรียญ1 บาทรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะให้เห็นชัดๆเนาะ เนี่ยค่ะดูให้ดีนะคะถ้าเป็น 2505 พศเขาจะอยู่ด้านข้างเนาะ2500 พศเขาจะอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ ถ้าเป็น2505นะคะตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละ4 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ ท่านนี้ส่งมาหลายครั้งแล้ว เขามีถุงนี้เนาะ ไม่เป็นไรไม่โอ้ครูดค่ะทุกคน เหรียญครูดค่ะครูดบาทครูด10 บาท2สีค่ะ10 เหรียญ รับไปเลย800 บาทถุงนี้นะคะ10 เหรียญค่ะเหรียญละ80 บาทนะคะมีเก่าบ้างใหม่บ้างคละกันไป จริงๆอ่ะ ราคานะจะต้องแตกต่างกันจะต้องแยกกันระหว่างเหรียญเก่ากับเหรียญใหม่แต่คราวนี้ด้วยความที่ถ้ามาแยกเหรียญโน้นราคานี้เหรียญนี้ราคานั้นรู้สึกว่ามีปัญหาค่ะมีปัญหามากเลยมีปัญหา กับการซื้อขายอะค่ะไม่สะดวก อันโน้นขนาดนี้ไซส์นี้ประมาณใช้ผ่านใช้ประมาณนี้ราคานี้ผ่านใช้ประมาณนี้โอ้โหรู้สึกว่าปัญหาเยอะค่ะยุ่งยากนะคะป้านาก็เลยตัดปัญหาไปเลยด้วยกัน ซื้อคละกันราคาเดียวกันไปหมด ค่ะก็มีผ่านใช้บ้างไม่ผ่านใช้บ้างก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสจะเจอ เพื่อสะดวกต่อการซื้อการขายสื่อสารด้วยค่ะโอ้ไม่งั้นจะต้องส่งรูปมาถามพอส่งรูปมาถ่ายรูปมาดูแล้ว สวย แต่พอมาจริงๆ ไม่เหมือนในรูปอะไรเงี้ยมีปัญหากันอีกโอ้โหปัญหาเยอะค่ะ ปัญหาแบบนะป้านาก็พยายามตัดปัญหาโดยการที่ว่าซื้อในราคาเดียวกันหมดแล้วกันค่ะ ก็ถ้าผ่านใช้ถ้าเก่ามากไปก็ถือว่าเราโชคไม่ดี ถ้าเจอใหม่ๆ เจอที่ไม่ผ่านใช้สวยๆ ก็ถือว่าเป็นการโชคดีของเรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ คิดแบบง่ายๆ เพื่อความสะดวก